โอ้โห แต้มหนึ่งแล้วพี่น้อง แต้มหนึ่งแล้ว หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้ม บินตามตามเลย อบ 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 หนึ่งแต้ม นี่ ใส่กำลังพอดีเลยครับพี่น้อง ใส่เบ็ดกบ เบ็ดกบ หมาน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 ครับ อึ๊บ อีกหนึ่งแต้มแล้วพี่น้อง หนึ่งแต้ม นอนเอ็ดเป็ดเลย นอนเอ็ดเป็ดเลย มันหมาน มันหมาน เอาละพี่น้อง มากู้เบ็ดยามเช้าๆ ครับ เอาละ ดิ้นตามๆ อยู่พี่น้อง เบ็ดกบ เบ็ดกบ ดิ้นตามๆ เลย นั่น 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 อีกหนึ่งแต้มพี่น้อง อึ๊บ นี่ หมาน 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 อีกหนึ่งแต้ม อีกแล้วพี่น้อง อีกหลังหนึ่งพู้น ดิ้นตาม ตาม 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 อีกหลังหนึ่ง นาน นั่งจุ่มโปมอยู่ โอ้ หมาน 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 หมานแล้ว หมานแล้ว กบ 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 อบ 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 อีกหนึ่งแต้มพี่น้อง นี่ กบกบกบฮะ ปลาคอบ่ หนึ่งแต้มสวยๆ หมานนะพี่น้องหมานไม้ปลาเขานี่ครับ ไม้ปลาเขา เข็งอีกแต้มหนึ่งพี่น้องเข็งไง เข็งไง อีกหลังหนึ่งพี่น้อง พันหุ่มอยู่ โอ้มุนอุยปุยเลยปะ
ดินย่างแห้งอยู่นี่
มุนอุยปุยเลยพี่น้อง อยู่บ่โอ้อยู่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 
ดึงยากัน
โอ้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  โอ้โอ้ กำลังงาม นี่ อร่อยอร่อย อร่อยพี่น้องอร่อย หมานหมานหมาน อีกหนึ่งแต้มพี่น้อง ดึงดังดึงดังดึงดัง นั่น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  นั่นนั่นนั่น อีกหมานแล้วหมานแล้ว นี่ครับ กบหน่อยกบปีนี้ครับพี่น้อง บ่มีกบใหญ่เลย หลังนี้ดินต่ำๆพี่น้อง นึกว่าปลาไหล งูพี่น้อง งูป่างูเอียง กินขี้กระเดียนเสย สวัสดีครับพี่น้อง มาดีนั่นเสนอเมนู ผัดเผ็ดกบครับอันนี้กบกระสับเตรียมไว้แล้ว มีพริกไทยพริกแดงมะเขือพวงครับ ใบมะกรูด กับกระชายครับพี่น้อง ไปลงมือทำกันเลยครับ เริ่มแรกก็ ใส่พริกผัดครับพี่น้องพริก ที่เตรียมไว้ครับ ที่โขลกไว้เนาะครับเนาะ เติมน้ำมัน แล้วก็พริก 4 ช้อน ผัดเผ็ดครับพี่น้องผัดเผ็ด2 ช้อนใหญ่ๆวาย ผัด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 ให้มันหอมก่อนพี่น้อง เครื่องหอมแล้วพี่น้อง ตอนต่อไปเอากบลงไปผัดครับ กบลงไปผัด ผัดให้กบสุกก่อนพี่น้อง เติมน้ำนิดหน่อย ว้าว สวยงาม ได้เยอะนะเนี่ย มันสุกแล้วมันฟูเนาะ เพราะมันโดนความร้อนแล้วเนื้อมันสิฟูพี่น้อง ที่แรกนึกว่าหน่อยๆนี่หลายเติบ มะเขือพวงลงครับ เพราะมะเขือพวงที่สุกช้ากว่าหมู่ เอาลงก่อน
No.
ผัดเผ็ดกบ
โยนี่เธอไปยกโยนี่
เติมน้ำอีกเพียงนึงพี่น้องแล้วมันจะแห้งเกินไปกบสิสุกบ่ทัน เรียบร้อยแล้วครับกบ จะสุกแล้วปรุงก่อนครับใส่ซอสครับพี่น้อง เติมซอส เติมซีอิ๊วลงไป ให้มันมีกลิ่นหอมครับ น้ำมันหอยพี่น้อง น้ำตาลแน่แต่อย่าหวาน ชูรสจักหน่อย เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอาผักลง โอ้ ผัดเผ็ดผัดเผ็ด เสร็จเรียบร้อย สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ หลังจากไปใส่เบ็ดกบมานะครับได้กบมา เอามาทำเมนูนี่ครับผัดเผ็ดกบครับพี่น้อง เผ็ดกบแซ่บๆครับ จะมีแกงไก่หน่อไม้ส้มครับพี่น้อง แกงไก่หน่อไม้ดอง ทอดปลาเห็บครับพี่น้อง ปลาเห็บที่ไปยกสะดุ้งมาได้ก็เอามาทอด เฮ็ดเป็นคล้ายๆทอดมันครับเอิ้นปลาเห็บปลาเห็บ ครับ คือทอดมันครับเนื้อปลาล้วนๆครับพี่น้องปลาขาว มากินข้าวนำกันครับพี่น้อง มันผัดเผ็ดกบ ขึ้นมันก่อน ครับ กับข้าวสวยครับพี่น้อง ข้าวสวยร้อนๆ ผัดเผ็ดกบ หวานหน่อยนึง กบบ่ใหญ่แห้งครับกบหน่อยนะพี่น้องกระดูกมันบ่แข็ง ครับ ผัดเผ็ดกบ หน่อไม้ส้มครับพี่น้อง แกงไก่หน่อไม้ส้ม แซ่บหน่อย ผัดเผ็ดกบครับ แซ่บแซ่บแซ่บ เผ็ด จี๊ดจ๊าดเลย แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่ ไก่ครับพี่น้อง มาแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ แซ่บหลายแซ่บหลาย ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพี่น้อง ขอบคุณคอมเมนต์นะครับเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้กัน แซ่บแซ่บแซ่บ ผัดเผ็ดกบครับ คลิปหน้าที่เป็นอย่างติดตามกันต่อไปครับพี่น้อง โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับ